คือต้นกำเนิดของเจ้า มันคือ ที่มาของเจ้าตั้งแต่อดีตชาติ เจ้าไม่ใช่คนธรรมดานะลูก อดีตของเจ้า ไม่ใช่คนที่ ไม่ใช่ ประชาชนธรรมดานะ อดีต
เอามาอีกเอามาหมดเลยมาหมดเลย
Khon Surin TV เดี๋ยวนี้เขาหันมาถ่ายภาพให้ FC แล้วนะครับ
วันนี้อาจารย์เดี่ยวก็มานะครับมาขอ
บารมีในครั้งนี้
เลขเด็ดๆ
ขอให้สองตัวสามตัวที่จะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี้
จะฝาก Khon Surinทร์ทีวีด้วยเด้ออาจารย์เดี่ยวเด้อ เลขเด็ดๆเด้อขอเด็ดๆเลยตัวนี้งวดนี้
ให้ออกทั้งล่างทั้งบนสามตัวตรงด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
งวดประจำวันที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งเนี่ย เด้ออาจารย์ สาธุสาธุฮะ อาจารย์เดี่ยวพอรู้ตัวเลขหรือยัง ไม่รู้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวอีกสักครู่เนาะอีกสักครู่เนาะเดี๋ยวจะไปเอาในธูป
สเนโตเทวินโตทิปัจจกุมวิโสทายิอิมังเปิดโลกาอธิฐามิขอให้แจ้งปันดาวขาวปันหมอกออกจากองค์ธรรมนะกะโลโหติจะมีพระโวพระพุทธเจ้าจงมาบังเกิดพระธรรมเจ้าจงมาบังเกิดพระสงฆ์เจ้าจงมาบังเกิดให้เอา มือบังธูปให้หน่อยไฟ บังเกิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์สินเงินทอง ให้ออกสองตัวสามตัว ทั้งรัฐบาลไทยและต่างประเทศ ให้ออกลอตเตอรี่ หน้า สามตัวหลังสามตัวทั้งล่างทั้งบนหากใครมีบุญมีบารมีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ถูกมีโชคมีลาภหลักหมื่นหลักแสน ขอให้มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างทิเกตพญานาคสร้างวังพญานาคณวัดศรีสว่างตำบล สนมอำเภอสนมนิวนี้ให้ สำเร็จลุล่วง ขออำนาจบารมีปู่ศรีสุทโธขออำนาจบารมีแม่ย่า อุไรจงดลบันดาลโชคให้แก่ลูกแก่หลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิ
สาธุสาธุสาธุสาธ
ด ก็
ุ
รอดูเอานะครับ
3 ครั้ง 3 ตัว
ก็รอดูเอานะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับเอาทายก
ทัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาวหัง นิพพานสังขาตัง โหตุ อิมานิมยังพันเต
ไม่เนี่ย808 08
080ใช่ไหม
08อะไรเนาะ
080 089
089ใช่ไหมครับ 089 สวยเลขสวย 08 089ครับเนี่ย
หน่อย
นะครับคุณผู้ชมนะครับส่วนตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลขธูปนะครับที่จุดได้นะครับก็คือเลข089นะครับ089นะครับ ก็ลองเอาไป
ก็
พิจารณาดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับ
ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปบันทึกนะครับแล้วก็
เลขมหาเฮงเลขมหาเฮงตัวเลขเด็ดๆ
ใครถ่ายแล้วก็ให้ถอยออกไปนะครับคนหลังจะได้เข้ามาถ่ายนะครับ
089นะครับ ผมมีหมองสีเขาเลยนะไปเขาไปแห่ตัวเลข ได้089ผมฟังมาบนหนึ่งว่าได้089ครับ คุณผู้ชมนะครับ ฮะ เห็นตัวไหนครับ
มันกลับหัวเด้อตัวนี้เนี่ย
บอก
ตัวล่างมันจะกลับหัว
เลขกลับหัว กันยาว่า
ตัวล่างมันจะกลับหัว
89 89ก็ 86 ก็ได้เนาะ
ตัวล่างสิกลับหัว
มันได้สองอย่างไงต้องกันไว้อ่ะ
ค่ะ
กันหัวกลับหัวเอา
กลับหัวเอา
ค่ะ
ใช่
ไปแล้วอย่าลืมกลับนะคะ
แต่เลขที่หัวคนลุกเลขที่น้องเขาให้พี่ทุกงวดเลยนะไอ้นั่นเขา
ค่ะ
เลขอะไรครับ
มีองค์ มันได้เลขนี่แหละตัวเนี้ยแต่กลับหัวที่พี่บอกอ่ะ
ค่ะ
ตัวไหนตัวไหนบอกผมเนี่ย
นี่ไงก็ดูเอาเองดิตัวนี้มันกลับหัวใช่ไหม
ครับ
6 กับ 9ตัวเดียวกัน
9กลับเป็น 6กลายเป็น 086 086เลย
ใช่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูเลยที่เจ้านั้นงวดที่แล้วก็ให้พี่059เต็มๆเลย
ค่ะ
เฮ้ยศูนย์อะไรนะแต่พี่ไม่ได้
อ๋อ
086 089
ไม่งวดที่แล้วมันออกอะไรนะไอ้แต่เขาให้พี่3ตัวแต่พี่เอาไม่ได้
086 ครับครับ
พี่ไปเอาแต่เลขข้างล่าง
086 089
เออ
9 กับ6ตัว
อ๋อ
เลขข้างล่าง
เดียวกัน
9กับ 6ตัวเดียวกัน
เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเลขน่าจะเลขตัวเดียวกัน
ครับครับ
เลขที่เจ้านี้เขาให้ทุกงวด
จ้ะ
อ๋อครับ
เจ้าพ่อนี้ให้ทุกงวด
ให้ทุกงวด
ได้ทุกงวด
สาธุเด้
เข้าตลอดเลยใช่ไหมคะ
เขาเข้าตลอดอ่ะ
อปู่เอ้ยย่าเอ้ย
งวดที่16ก็ให้พี่ตัวเดียวเอง
จะให้เสีย
ก็
เออก็ตัวเดียวแล้วไอ้
ชื่อเสียศักดิ์เสียทรัพย์สินแม่
0 405
ไล่
ฮะ
405
บันดาลให้บ้านนี้เมืองนี้ถูกหวยรวยเบอร์กันจัก
มันศูนย์อยู่ข้างหน้า 05มันมีอ่ะ 059 หรืออะไรนะก็ให้พี่ให้ 059เดี๋ยวพี่จะดู
มันแดดเอาเข้าร่มให้หน่อย
ตั้ง
ว่าตรงกันเลขไหม
จักโต้
ถ้าตรงจะได้ให้ถูกทั่วหน้าเลย
สองโตสามโต
จ้า
จะได้แบ่งปันกัน
ให้ออกกันทั้งล่างทั้งบนเด้อ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นต้องขอเบอร์โทรพี่ไว้หน่อย
ต้องขอเบอร์โทรไว้แล้วเนาะ
เนาะ จ้า
ผู้ใดถูกเลขแล้วมา
พี่ถูก 60กว่างวดแล้วพี่ได้ทุกงวด
ว่าพี่อยู่ไหนนี่
ซอยผู้บริจาคเด้อ
พี่อยู่ในเมือง
ผู้อยากได้เพชร
เมืองสุรินทร์
ใช่
อ๋อ
อยากได้ดวงตา
เอาเบอร์ไว้เลยอยากได้หวยอ่ะ
ต้อง
แต่ได้มาต้องทำบุญนะ
อยากได้ลูกแก้วพญานาค
ค่ะ
พี่เดินสายทำบุญพี่
เที่ยวเป็นเพชร
ค่ะ
ชอบทำบุญ
อ๋อครับ
เก็บเป็นดิน
เดินไปจะไปสร้าง
ค่ะ
ครับเที่ยวเป็นเพชรเก็บเป็นดิน
ห้องน้ำไปสร้างเมน บ้านยางอ่ะ ไปนั่นบ้านยางเดี๋ยวจะเอาให้ดูเด้อ
มาช่วยกันทำเพชรมาช่วยกันก่อกันสร้าง
เลขตัวเดียวกันแน่เลย งวดที่แล้ว เขาให้พี่มาคนลุกแสดงว่าพี่จะ
ครับ
บวงสรวงอีกครั้ง
ถูกหนัก
แต่งวดนี้เป็นให้
พิธีบวงสรวงเปิดเนตร
ไม่เป็น
089
089
ค่ะแต่ว่าคุณพี่
086
ทางจิตก็จะได้บวงสรวงเปิดเนตรอีกครั้ง
บอกว่าไปแล้วกลับด้วยเลข9 กับเลข 6ตัวเดียวกัน
89กับ86
ตัวเดียวกัน
คนลุกมากเลยเฮ้ยทำไมพี่ขนลุกทั้ง
ค่ะ
โอเค
ตัวเลย
ขนลุกทั้งตัวเลย
ขนลุกทั้งตัว
ค่ะ
โดนบันดาล
เลยจริง
อาการของเศรษฐีนะ
ด้วยฤทธิ์ด้วยเดชเดชะ
ใช่เลย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเด้อเลขตัวนั้นที่อาจารย์นั้นให้พี่
ได้
เดี๋ยวจะเอาที่เด็ดให้พี่น้องได้ถูกใจเย็น
ดู
เดี๋ยวดังนี่เขาเรียกพี่แต่เจ้าแม่ต้นในเมืองอ่ะแต่พี่
อ๋อเจ้าแม่
ค่ะ
ขอหวย
เจ้าแม่ใบหวยเหรอเจ้าแม่ให้หวย
เจ้าแม่บอกหวย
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 เจ้าแม่บอกหวยเมืองสุรินทร์
เจ้าแม่แห่งเมืองสุรินทร์ไหนคะ
เจ้าแม่บอกหวยเมืองสุรินทร์นะครับ
เขา งวดที่แล้วที่
เดี๋ยว
ไหนคะ
16เขาให้พี่เนี่ยเห็นไหม
ต้องตามกันเด้อ FC เด้อต้องตามเด้อ
อ๋อ
นี่
ค่ะ
เมื่อกี้อ่ะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เลขเมื่อกี้เลย
เลขเมื่อกี้อะค่ะ
อุ้ยขนลุกเลยเลข
เนี่ย
พูดแล้วขนลุก
เลขตรงกับเลขของพญานาคเมื่อกี้ค่ะใช่ค่ะตรงกันเลยเนาะ
ตรงที่ ใช่ พี่ถึงบอกว่าพี่ขนลุกตลอด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ตรงกับที่เราเห็นตรงเสาตรงกองดวงใจนะคะ
เนี่ยนี่ไง ตัวเดียวใช่ไหมใช่
24
แต่3ตัวพี่ยังไม่เปิดให้ดูไอ้นี่จะเลข2ตัวใช่ เลขตัวเนี้ย
เนาะ
2ตัวไทย เนี่ยงวดที่แล้วก็ให้61ที่ว่า61พี่ก็ถูกเขาให้มาตัวเดียวเอง
ค่ะ
ได้มาตัวเดียว
งวดนี้ได้หรือยังงวดนี้
งวดนี้
ก็นี่ไง
มั่นมากใช่ไหมคะ
ตัวที่บอกเมื่อกี้
แต่ต้องซื้อขึ้นซื้อลงเด้อ 23 24
ค่ะ ค่ะ
23 24เด้อมันต้อง
งวดนี้2324
ใช่
อ๋อ
เจ้าแม่ อุ้ยเห็นไหมจริงๆ
เลขเฮงเลขรวยนะครับ ยอดปัจจัยที่ร่วมทำบุญนะครับประดับประดาบายสีในการบวงสรวงนะครับ เลขเฮงเลขปังเลขรวยนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ เลขที่ออก210 สาธุนะครับ
<laughs> 6
เลขที่ออก6 2 1 0 สาธุ อันนี้เลขปัจจัย
ทำบุญ
210นะครับ
6210 6210
ไปเรื่อยๆกว่าจะทั้งวันยังไม่ได้ปิด
นะครับคุณผู้ชมนะครับผมจะขออนุญาตไลฟ์สดแค่10 นาทีนะครับตรงนี้นะครับกับนางรำเนาะ กับนางรำนะครับ
ช่วยกันปรบมือให้นางรำหน่อยนะครับ ก็ชุดต่อไปนะครับก็ขอเชิญนางรำ
ดูตัวเลขก่อนนะครับคุณผู้ชมไหนล่ะ
เอาเพลงไปทางด้านเครื่องเสียงเลยนะครับ
อ๋อนี่ 089
ลุงกำนันมาทางนี้หน่อย
อ่ะโอเค ขอบคุณครับ มุงอีหยังกันนี่
ผมเบิ่งแบ่งครับ
เบิ้งแบ่ง
แบ่งเลขตัวเดียวกัน 8389
ก็
893 เลขในแบงค์นะครับ 893 แล้วมาดูเลขในธูปครับ เลขในธูป
ดูนางรำครับ
ฮะ
นางรำน่าสงสารนางรำ
ไหนสวนอ๋อ
นางรำ
ร้อนเหรอครับ ร้อนเหรอ ร้อนเหรอ อ๋อ โอ้พัดลมมีพัดลมส่วนตัวได้ไม่ร้อนหรอก เออมีพัดลมส่วนตัวด้วยไม่ร้อนหรอก
นางรำได้เลขไหมครับ
เห็นมันม้วนๆอยู่ตรงนั้นเลข6
เลข6
โอ้น้องนางรำเขาให้
ได้เลข6ตัวเดียว โอ้ยนาง
ไปเลยเลย63
หกหยัง
63
พญานาคสององค์ก็น่าจะเป็น62
62
พญานาคสององค์นะเพราะว่าทูบอะมันเป็นวงตรงนั้นน่ะแต่ว่าหายไปแล้วเป็นเลข6แล้วก็พญานาคสององค์ว่า62แต่ว่ากลับหัวด้วยนะคะ29
ฮะอะไรนะ
29เพราะว่านั้นหนูไปรับบวงสรวงหนูได้29อันนี้62ค่ะสลับหัวกันเอาค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ